สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม พ้อกันกับบ่าวพลสายจวดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันหยุดพี่น้อง ว่างๆ บ่าวพลก็เลยหาเวลาว่างๆ เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับผม มื้อนี้บ่าวพลต้มไก่พี่น้องเอ้ย ต้มไก่บ้านซั่วครับผม กำลังเดือดเลยครับ นี่พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ดูนะ กำลังเดือดเลยครับผม เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งใกล้ๆ ครับผม ครับพี่น้อง ไก่บ้าน ไก่บ้านประมาณไก่นี่ก็เป็นไก่ประมาณจักเกือบๆ 2 โลพี่น้องเอ้ย ต้มใส่หม้อเต็มหม้อเลยครับผม บ่าวพลจะสิต้มซั่วครับมื้อนี้ ต้มไก่บ้านซั่วแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย กินอยู่แบบบ้านๆ เฮา สไตล์บ่าวพลสายจวดครับผม กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดีครับผม เวลามีเวลาว่างๆ ก็อยากลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ได้ก็อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้บ่าวพลนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวพลสายจวดนะครับ ต้มซั่วไก่บ้านครับพี่น้อง ต้มเตาถ่านนะพี่น้องเอ้ย ต้มบ้านๆ โอ้ อากาศร้อนเอาขนาดพี่น้อง เบิ่งเหงื่อ โอ้ย เหงื่อแตกเลย เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกคราวหนึ่งเมื่อวานนี่ ตกแล้วก็ไปเลย เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวปิดหม้อให้ไก่มันสุกเปื่อยซะก่อนพี่น้องเอ้ย ค่อยมาดึงเอาสีกเอาเนื้อมัน เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันกับบ่าวพลอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวพลก็ต้องขอตัวไปก่อนครับผม เอาไว้พ้อกันไก่สุกอีกคลิปหนึ่งครับ มื้อนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับผม สวัสดีครับ